อ่ะ มาดูโจทย์ข้อที่สามกันนะครับ ข้อที่สามบอกว่าให้ a และ b เป็นจำนวนจริงบวก โดยที่ a และ b ไม่เท่ากับหนึ่งนะครับ ถ้า f(x) เท่ากับเศษหนึ่งส่วน a ทั้งหมดกำลัง x และ gx คือ b กำลัง x นะครับ เป็นฟังก์ชัน exponential ที่มีลักษณะกราฟดังรูปบนจอตรงนี้นะครับ คำถามถามว่า แล้วเงื่อนไขอะไรอะครับ ที่ทำให้กราฟ f และ g สอดคล้องกับรูปข้างต้นนะครับ นักเรียนครับ ครูขอซูมกราฟก่อนนะ อีกกราฟสองอันเนี้ยมันคือกราฟอะไรครับ กราฟ exponential ครูเขียนเลยนะ กราฟ exponential ซึ่งกราฟสองอันเนี้ยมันเป็นกราฟแบบไหน มันคือกราฟอะไรครับ ฟังก์ชันทำไมครับ ลักษณะของมัน x เพิ่ม y เพิ่มอย่างนี้แน่นอนครับ ฟังก์ชันเพิ่ม อ่า อันนี้คือฟังก์ชันเพิ่ม x เพิ่ม y เพิ่ม นักเรียนครับ ถ้าเกิดกราฟ exponential ที่เป็นฟังก์ชันเพิ่ม แสดงว่าทำไมครับ แสดงว่าฐานของมันนะครับ จะต้องทำไมครับ จะต้องมากกว่าหนึ่งถูกไหมนะครับ ทั้ง f ทั้ง g เลย เพราะฉะนั้นครับ ครูบอกอย่างนี้เลยว่าจากกราฟ f ครูเขียนละเอียดนิดนึงนะ จากกราฟ f จะได้ว่าเนื่องจากว่า f ของเราคือเศษหนึ่งส่วน a กำลัง x ใช่ไหมครับ แสดงว่าครูได้ทันทีว่าตัวหนึ่งส่วน a จะต้องมากกว่าหนึ่ง ตั้งอย่างนี้ก่อนนะ ครูขอตั้งอย่างนี้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับแบ่งโซนนิดนึงเนาะ จะได้ไม่สับสนกัน อ่า โอเค ทีนี้จากกราฟตัว g บ้าง จากกราฟตัว g จากโจทย์นะครับ จากโจทย์บอกว่า g ของเราเนี่ย มันคือฟังก์ชัน b กำลัง x ถูกไหม ซึ่ง g ฟังก์ชัน g เนี่ย b กำลัง x เนี่ยนะครับ ตัวฐานคือตัว b แสดงว่าได้เลยว่า b มากกว่าหนึ่ง ถูกต้องไหมครับ b มากกว่าหนึ่งเนาะ อันนี้มันล็อกอยู่แล้วแหละว่ากราฟของมัน b จะต้องมากกว่าหนึ่ง เก็บไว้ก่อนนะครับ ทีนี้มาดูตัวปัญหาของเรา ตัวปัญหาของเราคือกราฟ f นี่แหละ หนึ่งส่วน a มากกว่าหนึ่ง นักเรียนครับ พอเห็นเงื่อนไขตรงนี้ หนึ่งส่วน a มากกว่าหนึ่ง บางคนจะคิดอย่างนี้ อ๋อ หนึ่งส่วน a มากกว่าหนึ่ง ชิล คูณไขว้เลยครับ เป็นหนึ่งมากกว่า a ซึ่งถ้าทำอย่างนี้ผิดนะครับ เพราะว่าการที่เอามาคูณไขว้กันนั้น นักเรียนอาสมการมันไม่ได้ฟรีเท่าสมการนะ ถ้าสมการโอเคจะคูณไขว้ยังไงแล้วแต่เลยทำได้หมด แต่ถ้าเกิดเป็นอสมการนักเรียนครับ a ของเราเนี่ยนะ เรายังไม่สามารถที่จะอย่างรู้ได้ชัดเจนว่าเลข a เนี่ยมันคืออะไรถูกไหม ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยเนาะนักเรียน เพื่อความปลอดภัย ครูจะขอย้ายหนึ่งมาฝั่งซ้ายก่อนอ่ะนะครับ ขอทำการย้ายหนึ่งมาฝั่งซ้ายก่อนจะได้เป็นหนึ่งส่วน a ลบหนึ่งจะต้องมากกว่าศูนย์ถูกไหมครับหนึ่งส่วน a ลบหนึ่งจะต้องมากกว่าศูนย์จากนั้นนักเรียน ขอดำเนินการหนึ่งส่วน x ลบหนึ่งให้มันอยู่ในรูปเศษส่วนดีๆหน่อยสิ จะได้ออกมาเป็นหนึ่งลบ a ส่วน a มากกว่าศูนย์ นะครับหนึ่งลบ a ส่วน a จะต้องมากกว่าศูนย์นักเรียนครับทีนี้พอเห็นอย่างนี้แล้วใช่ไหมอ้าวสัมประสิทธิ์หน้า a ที่เศษติดลบอยู่เลยดินักเรียนส่วนใหญ่จะไม่ชอบ ดังนั้นครูจะขอเอาลบคูณตลอดทั้งอสมการนะครับฝั่งซ้ายออกมาเป็น a ลบหนึ่งส่วน a ลบหนึ่งคูณศูนย์ก็ศูนย์ปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่นักเรียนครับมีสติถ้าเกิดเอาลบคูณตลอดทั้งอสมการเครื่องหมายต้องพลิกด้านนะจากของเก่าเป็นมากกว่าต้องพลิกด้านเป็นน้อยกว่าถูกไหมถูกต้องไหมครับดังนั้นไม่ชักช้าอยู่ใหญ่ครูก็วาดเส้นจำนวนรอไว้เลยอ่ะมีอะไรบ้าง มีศูนย์มีหนึ่งย่านบวกลบบวกนะครับก็เอาแค่นี้พอด้านที่เป็นลบนะถามว่าต้องเอาไปทึบไหมไม่ต้องเลยเพราะว่าเครื่องหมายมันคือตัวน้อยกว่าธรรมดาไม่ใช่น้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับเพราะฉะนั้นจะได้ทันทีว่า a ของครูเนี่ยนะได้ทันทีว่า a ของครูนะจะต้องมากกว่าศูนย์ครับแต่ว่าต้องน้อยกว่าหนึ่งกลับไปที่ choice เกี่ยวกับ a แล้วก็จะเห็นว่า choice ที่เข้าเขาจะมีประกอบด้วย choice ที่หนึ่ง choice ที่สองและ choice ที่สามส่วน choice ที่สี่และ choice ห้าครูตัดไปเลยเพราะว่ามันจะขัดแย้งกับ a ที่ครูทำให้เราได้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับอ่ะโอเคทีนี้เคลียร์ a แล้วทีนี้มาดูกันว่า ถ้าลองเอา a คูณ b นะครับหรือเอา a หารด้วย b มันจะเกิดอะไรขึ้นนะนักเรียน อ่ะมาดูกันช้าๆนะครับมาดูกันต่อนะนักเรียน มาดูกลับมาดูที่กราฟต่ออีกหนึ่งครั้ง นักเรียนจะเห็นว่า เอาง่ายๆเลยครับจากที่ x เท่ากับหนึ่งเนี่ยดูจุดที่ครูจะพลอตให้ดูนะของ f เนี่ย มันตัดตรงนี้ ประมาณให้ y เป็นสาม ของกราฟฟังก์ชัน g นักเรียนจะเห็นว่าถ้า x เป็นหนึ่งนะครับ y เนี่ย ประมาณ หนึ่งจุดห้า นักเรียนจะเห็นว่าอ๋อฉันแสดงว่าฐานของฟังก์ชัน f จะต้องมากกว่าฐานของฟังก์ชัน g ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นครูขอเขียนนิดนึงว่ามันคืออะไรครับมันคือหนึ่งส่วน a จะต้องมากกว่า b นะครับหนึ่งส่วน a จะต้องมากกว่า b เนาะ นะครับเพราะฉะนั้นนะเนื่องจากว่าโอเคเรารู้อยู่แก่ใจแล้วแหละว่า a กับ b เนี่ยมันก็ต่างเป็นอะไรครับต่างเป็น จำนวนจริงบวกเนาะฉะนั้นครูก็ขอคูณไขว้ให้ดูเลยแล้วกันออกมาเป็นหนึ่งมากกว่า ab ถูกต้องไหมครับหนึ่งมากกว่า ab เนาะแต่นักเรียนโจทย์เขาบอกว่าดิบดีว่า a กับ b ต่างเป็นจำนวนจริงบวกใช่ไหมบวกคูณบวกย่อมได้บวกเสมอฟันธงได้เลยว่ามันจะต้องมากกว่าศูนย์ด้วยนะครับหรือเราสามารถเขียนอีกในหนึ่งก็คือว่า ab เนี่ยมันจะต้องมากกว่าศูนย์ครับแต่จะต้องน้อยกว่าหนึ่งซึ่งบังเอิญตรงกับช้อยข้อที่หนึ่งพอดีเป๊ะเลยครับเป็นคำตอบของข้อนี้ คือข้อนี้นักเรียน เขาวัดความเข้าใจนักเรียนว่า นักเรียนเข้าใจในเรื่องของกราฟ expo มากน้อยเพียงใดครูพูดตรงๆว่าตลอด หลายปีก่อนเนี่ยข้อสอบ PAT หนึ่งไม่ได้ถึงเบอร์นี้ มาปีนี้มาวัด concept กันว่านักเรียนสามารถวิเคราะห์กราฟเป็นหรือเปล่านะครับ คือข้อนี้เริ่มต้นจากวิเคราะห์ตัวฐานก่อนนะครับ วิเคราะห์ตัวฐานวิเคราะห์ดูว่า A กับ B เนี่ยเป็นไปได้อยู่ในช่วงอะไรบ้างนะครับ วิเคราะห์ต่อช็อตสองก็คือว่ามาดูกันว่า A คูณ B มันจะสมควรอยู่ในช่วงอะไรนะครับ หรือบางคนอาจจะคิดถึง A ส่วน B เลยด้วยซ้ำไปว่า A ส่วน B มันจะควรอยู่ในไหนซึ่ง A ส่วน B นั้นครูขอฝากให้นักเรียนไปลองคิดเองนะครับ ว่าทำไมมันถึงไม่มากกว่าหนึ่งเนาะนะครับ และนี่คือโจทย์ข้อที่สามของข้อสอบ PAT หนึ่งปี